พี่น้องเนี่ยยังกินข้าวแลงครับอ่าคอมเมนต์มาฟังเลยนะครับเด้อ เป็นไงอากาศทางบ้านท่าน อากาศเย็นมั้งครับอุบลราชธานีตอนนี้มือนี้อากาศดีสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี จอนนี่ทั่วประเทศไทยที่เคารพรักครับใครมาเห็นคลิปนี้แล้วขอให้ร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มื้อนี้ครับพี่น้องได้ยังกินข้าวแลงคอมเมนต์มาฟังเลยนะครับเด้อส่วนผมมื้อนี้กำลังสิผัดสู่น้องๆทีมงานกิน นะครับผัด มอคโคลี่ ผัดมอคโคลี่ เปรี้ยวหวาน ให้แจ็คน้องแขวะ กับ ตั้ม และทีมงานกินนะครับ แซ่บๆ พอพอดีมื้อนี้ไป ขี่รถไปเบิงหน้า ไปหาพี่น้อง พี่น้องคนปลูกคนก็เลยให้มา ให้หัวหน้าว่าสันเอาไปกินแนวสันโอ้ใหญ่ขอบคุณหลายๆคนให้มาสองหัว ก็เลยขึ้นจะกินผัดเปรี้ยวหวานครับพี่น้องครับ ผัดเปรี้ยวหวาน ผัดมักกะรีพี่น้องในยังกินข้าวแลงครับอ่าคอมเมนต์มาฟังเลยนะครับเด้อ เป็นไงอากาศทางบ้านท่าน อากาศเย็นมั้งครับอุบลราชธานีตอนนี้มือนี้อากาศดีวันนี้อากาศดีครับเออไม่เย็นมาก แต่หมู่บ้านเนี่ยโอ้หนาวหนาวสั่นเย็นเลยแหละครับเออ มาพี่น้องครับ เป็นตาแสบป่ะครับ นี่ ผัดมอคครี ผัดมอคครี ใส่มะเขือเทศ มอคครีใส่มะเขือเทศครับ แซ่บสู้น้องนุ่งกิน นี่แจ็คครับแจ็คยังน่ารักเหมือนเดิมแจ็คหนองแขวะยังอยู่ส่วนคุณครับ ตั้มสวัสดีครับยังอยู่ครับยังยังยังได้รับโอกาสอยู่กับผมนะครับยังเบิ่งแง่งน้องนุ่งเพนอยู่นะครับน้องบังหันหุงเขาเฮ้ยมัวเบิ่งมวยใหม่แล้ววะที่เขา แจ็คมาดูดิ อืม โอเคเขา หอมหอม สื่อเขาไม่เขาสวยหอมมะลิ มาให้น้องๆทาน อืมเห็นเขาขอให้น้องๆกินครับ ตามมันนี่ดิตั้ม
ครับ
ไปไหน นอนหลับฝันดี
สวัสดีครับ
นอนหลับฝันดีวะ
ครับผม
นอนหลับฝันดีเนาะ
ครับ
เออเด็ดอบอุ่นวะ อืม
ขอบคุณครับผม
เออมื้อนี้ไอ้ได้พัดบอกโคลีมอกโคลีของคุณแม่ ของพงพัดคุณพ่อคุณแม่เพิ่นเห็นเราเห็นเรากำลังยืนหดน้ำพักอยู่ก็เลยแหละแวะไปขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปจอดทักทายเพิ่น
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพิ่นก็เลยให้มา เอ่อให้มาเดี๋ยวมื้อหน้าเสียวสิหาแนวแซ่บไปตอนเพิ่นขึ้นนะครับพี่น้องบ้านผมนี่โอ้มีน้ำใจต่อกันน่ารักมากมากมากเลยนะครับเด้อหมู่บ้านผมนี่ผมพอดีขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลาะเล่นทักทายพี่น้องกลับมาจะไปเห็นงาน ก็เลยขี่รถเลาะเล่นในหมู่บ้าน อืมถามข่าวถามไทยพี่น้องบ้านเฮาว่าเป็นจังได เพิ่นก็เลยให้ผักมากิน อืม เอาเอาน้ำใส่อีกนิดนึง เอาน้ำมาเนี่ย อืม น้ำไปอีก นะผ่านมาอุบลราชธานีครับแวะมาทักทายผมมากินข้าวนะครับเนาะอ่ามาเที่ยวหาผมที่พิบูลมังสาหารแวะจอนนี่นะครับมาซื้อของฝากมาทานกาแฟมากินข้าวไก่ย่างส้มตำไก่ย่างอาหารผมแซ่บแซ่บได้พี่น้องสูตรผมเนี่ยบอกเลยสูตรขายดีมากไก่ย่างกินกับตำบักฮุงตำซั่วนะครับ หรือจะจะทานข้าวแกงข้าวขาหมูข้าวมันไก่นะครับก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวเรามีบริการนะครับศูนย์อาหารของฝากข้างทาง คาเฟ่ที่สวยงามนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหารมาแวะทานแวะทักทายกันนะครับอ่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาทักทายทำกับข้าวให้น้องแจ็คทานให้ตั้มทานให้น้องๆทีมงานมาที่ใช้อีกทานกันนะครับเนาะอ่าขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับขอให้ทุกคนที่เห็นคลิปนี้จงร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนครับมาอุบลราชธานีมาพิบูลมังสาหารมาเที่ยวผาแต้มแม่น้ำสองสีแวะมาเที่ยวแวะจอนนี่ที่พิบูลมังสาหารครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ